อาหารที่ไม่คาดคิดแค่เห็นป้ายนี้ก็อยากจะแวะลองมาสักครั้งแล้วครับ วันนี้เลยถือโอกาสพาทุกคนมาที่ฉงชิ่งเกาเก้านะครับเขาบอกว่าเขาเป็นร้านหม้อไฟหม่าล่าต้นตำรับจากฉงชิ่งเลยนะครับ วันนี้ก็เลยลองมาพิสูจน์ดูว่าของเขาเด็ดแค่ไหน ตามสไตล์ร้านแนวจีนนะครับ การตกแต่งก็คืออลังการมากๆ ร้านใหญ่มีโต๊ะให้นั่งเยอะมากๆเลยครับ เราเลือกมาช่วงที่ไม่ใช่เป็นช่วง prime time นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะไม่เยอะมากมาถึงเราก็ได้โต๊ะเลยครับ มาถึงโต๊ะนะครับ สิ่งแรกที่เขาเสิร์ฟให้เราเนี่ยก็คือผลไม้แล้วก็น้ำดื่มนะครับ มีลำไยสับปะรดแล้วก็แตงโมเอออันนี้แปลกดีนะครับ ที่นี่ถ้าเป็นตัวน้ำดื่มอันนี้จะบริการฟรีนะครับ เป็นน้ำเปล่าที่แช่ตัวเลมอนนะครับ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลย การสั่งอาหารที่นี่ใช้การสแกน คิว อาร์ code นะครับ แต่ว่ากว่าจะเข้าได้เนี่ย login นานมากๆ พอเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าตาแอปประมาณนี้นะครับ น้ำซุปเนี่ยมีให้เลือกหลายชนิดเลย สูงสุดเลือกได้ สี่ ชนิดนะครับ ก็เลือกตามความชอบใจได้เลย อาหารเนี่ยมันจะมีเมนูที่เขียนว่าสเปกกันนะครับ อันเนี้ยมันคือส่วนที่เขาระบุให้เราเลือกจานเล็กหรือจานใหญ่ได้นะครับ ก็คือกดเข้าไปแล้วก็เลือกได้นะครับ เมนูอาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนที่เราไม่คาดคิดที่สุดก็น่าจะเป็นเนื้อกระต่ายนะ แต่วันนี้ไม่ได้สั่งมาลองนะครับ มันจะดู advance ไปนิดนึง เดี๋ยวลองเดินมาดูในส่วนของโซนน้ำจิ้มบ้างที่นี่เขาไม่ได้มีสูตรให้นะครับ ตรงนี้อาจจะต้องใช้ประสบการณ์ในการกินหม่าล่าของตัวเองในการสร้างสรรค์น้ำจิ้มขึ้นมานะครับ แต่ว่าตัวน้ำจิ้มเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆเลยครับ รับรองว่าสร้างสรรค์รสชาติที่เราถูกใจได้แน่นอนสำหรับใครที่ไม่รู้จะปรุงน้ำจิ้มยังไงนะครับ ก็สามารถแจ้งให้ทางพนักงานเนี่ยเขาปรุงเป็นสูตรของทางร้านมาให้ลองชิมได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะขอลองหน่อยครับว่าน้ำจิ้มของที่นี่เนี่ยเด็ดแค่ไหนนะครับ ปกติเพื่อนๆกินน้ำจิ้มแบบไหนกันครับ ถ้าเกิดใครที่มีสูตรเด็ดๆเนี่ยยังไงคอมเมนต์สูตรไว้ใต้คลิปนี้แบ่งปันกันสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ลองตามชิมดู เอาครับ ถึงเวลาความอร่อยแล้วครับ เรารีบปรุงน้ำจิ้มแล้วก็กลับไปที่โต๊ะดีกว่าอาหารน่าจะมาแล้ว นี่ครับ อันนี้จะเป็นสูตรน้ำจิ้มของทางร้านนะครับ อร่อยมากเลยนะ มันจะไม่เผ็ดมากนะครับ แล้วก็เบสมันจะเป็นซอสงาเนอะก็จะมีความมันแล้วก็หอมครับ อันนี้เด็ดมากๆเลย ใครมาเนี่ยอย่าลืมขอให้พนักงานเขาปรุงให้นะครับ กินกับไส้เป็ดนะอย่างฟินเลยสำหรับซุปวันนี้เราเลือกมาสองซุปนะครับ เป็นซุปหม่าล่าน้ำมันพืชเนอะแล้วก็ซุปกระดูกหมูนะครับ ที่นี่เนี่ยเบสน้ำซุปเขาจะเป็นซุปกระดูกหมูทั้งสองอันเลยนะครับ ตัวซุปหม่าล่าเนี่ยน้ำมันหม่าล่าจะไม่หนามากนะครับ อันนี้ดีมากๆเลย แล้วก็ไม่ได้เผ็ดมากนะ ไม่เผ็ดชามาก อันนี้ทานง่ายมากๆเลยครับ แนะนำสำหรับคนไม่ทานเผ็ดเนี่ยสบายเลย หมูเนี่ยจานใหญ่มากๆเลยครับ เขาไม่มีให้เลือกไซส์เนอะแต่ว่ามันโอเคมากๆเลย ถ้าเทียบกับราคาที่เขาเสิร์ฟมานะครับ คุณภาพก็ใช้ได้เลย อาหารเสิร์ฟค่อนข้างไวนะครับ แป๊บเดียวก็มาลงแล้ว ตอนที่เราเลือกไปก็คิดว่าเลือกไปไม่เยอะนะครับ แต่ว่าพออาหารมาเสิร์ฟเนี่ยเริ่มคิดแล้วว่านี่เรามากันสองคนจริง ๆ หรือเปล่านะฮะ ลองดูความอลังการของมื้อนี้ของเรานะครับ อันนี้คือสองคนจริงๆ ไม่ได้โกหก หมดไม่หมดค่อยว่ากันตอนจบนะครับ อันนี้สั่งมาเป็นปลาช่อนเนื้อไส้เป็ด ลูกชิ้นหมูนะครับ ตัวกึ๋นเป็ดเต้าหู้ ลูกชิ้นกุ้ง เส้นมันเทศ แล้วก็มีหมูสไลด์สองชนิดนะครับกึ๋นเป็ดเนี่ยเขาจะคลุกตัวผงหม่าล่ามาแบบนี้เลยนะครับ ดูน่ากลัวมากๆเลย แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวแช่ลงไปในน้ำผงพวกนี้มันก็ละลายออกไปครับ เดี๋ยวลองชิมกันว่าเป็นยังไงนะ อาหารที่เขาเสิร์ฟมาเนี่ยจานค่อนข้างใหญ่เลย เพราะฉะนั้นตั้งสติตอนสั่งนิดนึงนะครับ อันนี้ฮะบอกเลยว่าเป็นร้านจีนจริงๆ รวดเวลา สิบ วินาทีนะครับ ก็ คือลวกแหละ อันนี้เราลองให้ดูนะครับว่าหมูที่เขาแนะนำมาให้เราลวก สิบ วิเนี่ยเป็นยังไง วิดีโอตรงเนี้ยจะมีความยาว สิบ วิพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าสภาพหมู สิบ วิเป็นยังไง อ่ะครับ เอาขึ้นมาแหละ สรุปสุดท้ายนะครับก็คือมันไม่สุกหรอก สิบ วิอ่ะ อันนี้เขาน่าจะแนะนำสำหรับตัวที่เป็นเนื้อนะครับ ใครที่ทานหมูแบบเราก็แช่ไปยาวๆตามระเบียบเลยครับ ส่วนของหมูสามชั้นสไลด์เขาอะครับ อันเนี้ยเขาจะเป็นแบบติดหนังมานะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่ามันไม่แข็งตรงส่วนหนังเลยนะครับ หนังเขาเนี่ยมันจะมีความเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ เราไม่แน่ใจว่าเขาทำสุกมาแล้วหรือยังไงนะฮะ แต่ว่าดีมากๆเลย ถ้าเป็นร้านอื่นๆเนี่ยบางครั้งพอมันติดหนังอะมันก็จะมีความแข็งแล้วก็กินยากนะครับ แต่ว่าเนี่ยไม่เป็นเลยใช้ได้เลยซุปกระดูกหมูของเขาอร่อยมากๆเลยนะครับ สดคล่องคอมากๆ แล้วก็เข้มข้นมากๆเลย และที่ร้านเนี่ยเขาจะเติมน้ำซุปให้เราบ่อยมากๆเลยครับ โดยที่จะเติมมาเป็นเบสน้ำซุปกระดูกหมูแบบที่เราบอกนะฮะ แล้วก็ด้วยความที่น้ำมันหม่าล่าของที่เนี่ยนะครับ เขาจะไม่ได้ใส่มาเยอะมากนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะไม่ทำให้เราเลี่ยนนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เผ็ดชาสะใจสำหรับใครที่ชอบแนว hardcore ที่นี่ก็อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์มากนะครับ ไส้เป็ดเขาอร่อยมากๆเลยนะครับ ใครที่มาเนี่ยแนะนำให้สั่งเลย อีกอันที่ชอบมากๆนะครับ ก็คือไอ้เจ้าตะกร้อลวกอันเนี้ยครับ คิดว่าหลายๆร้านเนี่ยก็น่าจะมีใช้อยู่นะครับ ก็คือพอเราลวกเสร็จเนี่ยเอามาบีบปุ๊บเนี่ยของที่เราลวกมันก็จะลงมาในจานเราแบบนี้เลยครับ ขออภัยในความเลอะเทอะนิดนึงนะ เวลาเราทานหม่าล่ามันก็จะแบบมีความเลอะนิดนึงนะครับ โดยรวมคุณภาพอาหารของเขาถือว่าดีเลยนะครับ สมแล้วกับคำล่ำลือที่เคยได้ยินมานะครับ ว่าที่เนี่ยอร่อยมากๆ อ๋อใช่ มีอีกอย่างหนึ่งที่เด็ดมากๆเลยครับ ตัวเส้นมันเทศเนี่ยของที่เนี่ยจะหนามากนะครับ แล้วก็พอลวกออกมามันเหนียวหนึบเคี้ยวอร่อยมากๆเลยนะครับ แนะนำเลยให้สั่งตามนะครับ ลูกชิ้นหมูมันจะไม่มีความเป็นลูกชิ้นนะครับ มันไม่ได้มีความกรอบเด้ง มันจะมีความลักษณะเหมือนตัวหมูสับปั้นก้อนมากกว่าครับ นี่อันนี้ก็ตัวเด็ดครับ ผักโอชุน ใครรู้จักไหมแนะนำให้สั่งนะครับ มันอร่อยมากๆเลย ลักษณะมันจะคล้ายๆกับก้านคะน้าหรือว่าฟักนะครับ เวลาต้มลงไปเนี่ยนุ่มแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ โดยภาพรวมของร้านนี้นะครับ ก็ถือเป็นอีกร้านหนึ่งที่สามารถแวะมาทานกันได้ โดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นอีกร้านที่รสชาติใช้ได้เลยครับ แล้วก็ทานง่ายๆนะครับ สำหรับคนที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับหม่าล่าที่เผ็ดจัดมากๆเนี่ย ที่นี่ก็จะถือเป็นอีกหนึ่งร้านเลยที่สามารถแวะมาลองกันได้ครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวราคาก็จะอยู่ที่เลนส์กลางค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือเทียบกับพวกร้านดังๆเนี่ยก็คือราคาจะเรทประมาณนั้นเลยครับ ผมแอบติดใจน้ำจิ้มของทางร้านนะครับ เขาทำออกมาได้ดีจริงๆ เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ได้กินเผ็ดชามากๆนะครับ แต่ว่ามีความหอมน้ำมันงา แล้วก็จิ้มกับอะไรก็อร่อยจริงๆครับ ตัวลูกชิ้นกุ้งที่นี่ก็อร่อยดีนะครับ เขาจะเป็นลูกชิ้นกุ้งที่เนื้อค่อนข้างเนียนนะครับ เวลาทานก็จะมีความกรอบเด้งดี ลืมพูดถึงตัวกึ๋นนิดนึงนะครับ หลังจากที่ต้มมาไปเนี่ยกึ๋นเขาทำมาได้ดีนะครับ ไม่มีกลิ่นเลย แต่ว่ามันสุกค่อนข้างยากอะเพราะฉะนั้นใครที่รอไม่ไหวเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ปลื้มกับการกินเครื่องในมากข้ามไปก่อนได้เลยครับ ที่นี่เขามีไอศกรีมให้ทานฟรีนะครับ จะทานหลังมื้อหรือว่าระหว่างรออาหารก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามีบริการเหมือนแบบกรณีที่ถ้าเกิดคนเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีโซนที่ให้เรานั่งพักรอนะครับ ก็สามารถมาตักไอศกรีมเนี่ยทานได้เลย ไอศกรีมที่ใช้เป็นของวอลนะครับ มีรสชาติค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็ เลือกตามที่ชอบได้เลยครับ วันนี้เราก็เลยจะลองชิมของเขาสักนิดหนึ่งไม่ได้ชิมไอติมวอลมานานมากๆแล้วอะจำรสชาติแทบไม่ได้แล้วว่าเป็นยังไง นี่เลือกมา สอง อันนะครับ เป็น cookie and cream แล้วก็เผือกใช้ได้เลยนะ เผื่อว่าใครตามรอยเรามาชิมตามนะครับ แล้วเจอคิวเยอะๆเนี่ยเขาก็มีโซนให้นั่งรอนะครับ ก็นั่งกินขนมที่เขาเตรียมไว้ให้ แล้วก็ไอศกรีมรอได้ชิลๆนะครับ นั่งในร้านแอร์เย็นๆเลยครับ สบายๆ บริการก็ครบครันนะครับ มีส่วนของพวก power bank เนี่ยให้ยืมได้ด้วยสำหรับร้านนี้นะครับ อยู่บริเวณถนนห้วยขวางเนอะใกล้ๆกับโรงแรม Emerald นะครับ ที่จอดรถเนี่ยก็คือจอดได้หน้าร้านหลายคันมากๆครับ สะดวกมากๆเลย ตามมาลองกันได้นะครับ ที่ฉงชิ่งเกาเก้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Pai Young Channel นะครับ วันนี้ไปแล้ว bye จ้า